วันนี้จะสลับค่ะ ขอเบรกเรื่องเหล่านั้นไว้ก่อน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือ <laughs> อาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง เพราะว่าเวลาที่หม่อมอ่านหนังสือ ถ้ามันไปถึงจุดที่ว่าง่วงนอน ข้อมูลแน่น เยอะซะจนสมองรับไม่ไหวแล้ว หม่อมจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นที่มันง่าย แล้วก็เบาสมองค่ะ เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าคะในเรื่องของวันนี้ที่จะมาพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของสถานที่สำคัญค่ะ ปราสาทแห่งเอดินเบิร์กเป็นปราสาทที่มองเห็นเด่นตระหง่าน ถึงเส้นขอบฟ้าในกรุงเอดินเบิร์กสกอตแลนด์ค่ะ เป็นที่ที่มีประวัติความเป็นมาย้อนหลังไปสู่ต้นยุคกลาง อยู่ภายใต้การดูแลของ Historic Scotland อุทยานแห่งชาติ Loch Lomond แล้วก็ The Trossachs อุทยานแห่งนี้ครอบคลุมเนื้อที่กว่า 720 ตารางเมตร ทางทิศตะวันตกของสกอตแลนด์ ล็อกโลมอน ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในบริเตน โดยมีเกาะมากมาย แล้วก็วิวภูเขาโดยรอบ เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการพายเรือเดินป่าแล้วก็เพลิดเพลินกับธรรมชาติค่ะ The Trossachs เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเนินเขา ป่าไม้ รู้จักกันในชื่อของ Highlands ในขนาดย่อมนะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเดินเขาแล้วก็ขี่จักรยานค่ะ